อยากจะแต่งรถสไตล์ปากีไหมเขามีคำแนะนำมาให้กับคนไทย
โอ้โห
เอา
โอ้โห
เอ้ยเอ้ยปากกีมาผ่าน
มึงเนี่ยตัวร่วมเลยลูกร่วมด้วยช่วยกันเลยมึงอะ
จ้างมาขอให้ทำอะไรก็ต้องทำขอให้ทำอะไรก็ต้องทำ
จ้างอะไร แหมคอยยึดเลยนะมึง ควันขึ้นแล้ว
ชิบหายแล้วนายจ๋า มาแล้วนายจ๋ามาแล้ว รู้ทวันบานดี
เฮ้ย
เดี๋ยวไปพาใครมานะไอ้ผมเขียวน่ะ
แขกปากีไง
เอาล่ะ
วัยรุ่นปากีเว้ย
อีนี่วัยรุ่นปากีมาเอารถจะไหนจ๋า
เอามา
วัยรุ่นปากีเว้ย
โอ
ทำอะไรเนี่ยเอารถ
้
ได้รับคำเรียกร้องจากปากีสถานมาเป็น FC เราอยู่ที่นู่นอยากจะแต่งรถสไตล์ปากีไหมเขามีคำแนะนำมาให้กับคนไทย
เหรอแต่งแบบไหนอะแต่งสวยงามหรือแต่งซิ่งแต่งยังไง
แต่งซิ่งแบบงบประหยัด
ซิ่งงบประหยัดแบบรถพี่น้อง
แบบรถพี่หน่อง
ที่
รถยนต์
โหลด
โหลด100 เดียว
โหลด เขาไม่ได้ทำแต่รถยนต์นะโอ้โหวิศวกรปากีนี่ทำยันมอเตอร์ไซค์
เฮ้ย
ทำยังไงอะ
เชื่อไหมเปิดคลิปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ boyoshi channal คลิปประหยัดประหยัดนะคะคลิปสไตล์แต่งรถปากี
แบบปากีสถาน
มาอีกแล้ว
บอกเลยว่าปากีเนี่ยเขาทำอะไรแบบพี่เลนแปลกๆอยู่แล้ว
เฮ้ยเขามีสูตรเขานะ
ทุกระบบจบที่บังใช่ป่ะ
แน่นอน
ทุกระบบจบที่บังแน่นอน
แล้วสงสัยไหมว่ามันใช้ได้จริงไหม
มันใช้ได้จริงดิเพราะเขาทำแล้วเขาใช้ตลอด
ก็เขาทำกันทั้งประเทศ
จริงเหรอ
เขาทำกันทั้งประเทศ
ไม่ ใช่ทั้งประเทศเขาทำไม่ว่าโช้คมอเตอร์ไซค์อะไรเขาผลิตเองหมดนะ
นี่ดูมากับตาแล้วแค่ตกเขี้ยวหัวเทียนเข้าไปชิดกันเนี่ยมอเตอร์ไซค์จากรอบ 6,000 ขึ้นไป 12,000
ธรรมดา
โหแรงขนาดนั้นเลย
วิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องทำไงหงายท้องรถ
หงายท้องรถง่ายจะตาย
สุดยอดไม่ใช่คน
แล้ววันนี้เรามีกี่วิธีของปากี
วันนี้เราจะเอามาหนึ่งวิธีก่อนในการ
หนึ่งวิธีเองเหรอ
แต่งซิ่งหลบตำรวจด้วยสไตล์ปากีสถานนั่นคือการทำท่อดังสไตล์ปากี
ท่อหมก
ดังแต่หมก
ถ้าเป็นสไตล์ของประเทศไทยจะมีทำยังไง
ต้องผ่าต้องเจาะต้อง
กั้นห้องใหม่บางสูตรเขาตีกลวยบางสูตรเขาเป็นไส้ตรงโอ้มีหลายสูตร
ถ้าเป็นสไตล์คนไทยคือเรื่องเยอะ
เรื่องเยอะลีลาไม่ได้
อันนี้เดี๋ยวไปดูสไตล์ปากีดีกว่า
ไม่ทัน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 แดกคืนนี้จะแข่งรถแล้วมานั่งผ่าท่ออยู่ไม่ทันแดก
ไม่ต้องถอดท่อจากรถด้วยซ้ำ
ไม่ขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวมาดูนี่คือวิธีของปากีสถานที่จะเอามาเผยแพร่ให้สู่คนไทยวัยรุ่นไทยวัยรุ่นนกกุมหลีต่างๆ
ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามปลายเตย
จัดเลยวันนี้ก่อนอื่นเลยนะ
เฮ้ยบอกไปไหนเนี่ย
อ๋อทำห้องน้ำให้กับเด็กบนดอย
จะนั่งไงทีนี้
ไม่เป็นไรเราวันนี้เรา
อ๋อ ยังมีขอน
เบิ้ลอย่างเดียวเราเบิ้ลอย่างเดียวก่อน
โอ้
วัน
กูไปที่ไหนมันจะไม่พังบ้างกูถามหน่อย
กลายเป็นรถขับไม่ได้ไปเลยอ่ะ
เฮ้ย พูดยังไงวะรถดี
มันไม่ดีตั้งแต่แรกีแล้ว
ไม่ด เจอแล้ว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 
มันดีเลยแหละคันนี้
มันไม่ดีหรอกถ้ามันดีมันไม่สภาพนี้หรอก
ไม่ดีหรอกโอ้โหรถจมน้ำมา
เดี๋ยวเราจะฉีดเงินไปสัก 20,000
ฉีดเงินไป ฉีดทำไมอะ
เอาไปปั้นคันนี้
ฟีโน่คันละ 6,000 7,000 มีฉีดที่อะไร 20,000 มึงนี่ทำเหี้ยไม่คิดอีกแล้ว
อันดับแรกขอสตาร์ทให้มันติดก่อนตอนนี้เงียบกริบไปหมดเลย
เอาเดี๋ยวนี้ไม่ใช้ keyless แล้วเหรอ
ตอนนี้ปากีสถานเขาบอกว่าไม่ต้องใช้แขกปากีเขาไม่ใช้กันเดี๋ยวบังไปหาเครื่องมือมาเลยนะ
เดี๋ยวนะ
ตีแป๊บเป็นเสียงเหี้ยมากเลยนะเสียงมันแป๊ดแป๊ด
ตีแป๊บคือยังไงกระทุ้งมันเหรอ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะกับแต่งท่องบประหยัดสไตล์ปากีบางคนอาจจะเคยทำนะคะถ้าไม่เคยทำเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะทำยังไง
เอาละ ทีนี้จะใส่น้ำมันเครื่องไม่ใช่น้ำมันเชื้อเพลิงลงไป
โอ
เฮ้
้
เฮ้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 น่าร้ายน่าร้ายยอดเลยจ้านายจ๋าเอาละจ้าทีนี้บังจะสตาร์ทรถแล้วนะจ้านายจ๋า
เดี๋ยวมาดูกัน
ไอ้รถเฮียนี่ผีสิงสุดๆโอ้โห โอ้โหน่าร้ายน่าร้ายน่าร้าย
ท่อมันไม่ดังเนี่ย
ท่อมันเงียบ
ไหนเบิ้ลเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย โอ้โห
เนี่ย เหมือนจะอั้นด้วย
ไม่เล้าใจเลยอ่ะไม่เรียกสาวเลยอ่ะ
นะท่อไม่เรียกตีนเลย
ไม่เล้าเลยอ่ะเสียงมันไม่ดังเลย
โอ้โห เงียบเหงาเงียบเหงาเดี๋ยวบังจะทำให้มันเป็นท่อรั่นสไตล์ทรงเดิมให้ดู
ว้าว
มาไปดูกันใช้อะไรบ้างไป let's go
Eid मुबारक सब लोगों को हमारे।
เฮ้ยเดี๋ยวคุยอะไรกันเฮ้ยคุยอะไรกันเนี่ย
นี่อุปกรณ์ทำท่อบังไง
ใช้จอบด้วยเหรอ
อ้าวไม่รู้เหรอว่าบังเนี่ยเขาใช้ของแบบนี้ ชิบหายแล้วเทคโนโลยี ได้ไหมได้ไหมนายจ่าได้ไหมอ้าวไอ้เหี้ยผิดประเทศไอ้สัตว์ไปแอฟริกาแล้ว ได้เหรอ
diameter สวย
เฮ้ยไปลองไปลอง
อะไรนะ
ไปลองไปลอง
เอาอันนั้นแล้วมึงโยนมาทำไมเยอะแยะเนี่ย
อ๋อมันเกะกะอันนี้ไง
เกะกะไงอันนี้อยู่ข้างใน
เออ
ใส่ได้ไหมพี่น้อง
โอ้โห diameter มันชนกันว่ะ
โอ้มันพอดีกันเกิน
มันชนกัน
เดี๋ยวนะพูดไปพูดมามึงอยู่สุพรรณเนี่ย
เฮ้ย นี่เล็กทะลวงเฮ้ย
เราต้องทะลวงมันก่อน
<laughs>
อ้าวเวลาผมดูอ่ะมันไอ้เหี้ยมันเสียวตูดอ่ะ อันนี้มันเกินไหม
ไหนเครื่องมือคือ
นี่ไง
เล็กน้ำพี
เหล็กน้ำผีเดี๋ยวไปลองดูกัน
เดี๋ยวกูว่าคนสุพรรณบ้านเองนี่แหละ
เขาถอได้หรือเปล่ามาโอ้โห บัง
เอายังอะ
นี่แหละ
นี่มันติดอะไรเนี่ยนี่เห็นไหม
มันติดห้อง
ไหนไหนไหน
นี่
นี่
ตอนนี้ท่อนะครับ
ท่อเราไม่ได้เป็นเส้นตรงนะ
มันไม่ได้เป็นเส้นตรงเนี่ยมันเข้าไปได้แค่นี้
มันติดห้องแล้วเนี่ย
โอ
เห็นไหม้ นี่เห็นไหม มันก็อยู่แค่แถวๆนี้เราจะกระทุ้งมัน
พร้อมแล้วนะจ้า
เอาแล้วเหรอ
เอาสิ
เอามาก็มา
นี่มันก็อย่างนี้เลยพอลงร้อยเดียวอย่างนี้เลย
สไตล์ปากี
แล้วมันก็จะโค้งเค้งเลย
เอาไปไทย โอ้โห
เอา
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย บัง บัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
นี่สไตล์ปากีไม่ถือสากัน
แถ
การรถที่โดนชนคือรถที่โชคดี
อ๋อว่าแล้วมีรอยทุกคันเลย
กูว่ามันยาวไป
ยาวไป
เฮ้ยหรือว่าตัดดีวะอย่าหาตรงๆสักอันหนึ่งก่อนนี่วันนี้บัง up level ให้แล้วนะจ้านะจ้า
ใช้ของแพงเท่าไหร่
นี่ stainless steel รวมเข้าไป
จะเข้าหรอบัง
ต้องเข้าสิหวะงานบังเนี่ยปล่อยก็
เอา เอาแล้ว มาแล้วบัง
เข้าแล้ว
มาแล้วบัง พอแล้วบัง
แค่นี้เหรอ อุ้ย
เฮ้ยน้อง
ว่าไง
ไม่ออก
ตอนตอบเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวกูขวานมันอยู่
ทีนี้ละดังสะใจแน่นอน มันตีเขามันก็ต้องตีออก
ใส่ได้แรงใส่ได้แรง
เฮ้ยแล้ว
เย้
เย้
เสร็จแล้ว
แค่นี้ดังขึ้นเลยเหรอ
100 รูปี ลองไหม
ลอง
ฟังเสียง
ईद मुबारक सब लोगों को हमारा
สตาร์ทเด้
เอาสตาร์ท
อันนี้คือซ่อมไม่ได้แล้วนะ
ซ่อมได้
ฟังเสียงฟังเสียงโบมโบมโบมเลย
พร้อม
และไอ้คันนี้ทำไมหนูมันไม่ค่อยกัดวะ
ไม่กล้า
โล่งไง
แล้วที่ได้รถกูนี่นะใหม่ๆไม่กัดอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
แม่ ช่างเล้าซะเหลือเกิน
แล้วตำรวจนะดิ
ถูกใจบังหรือยัง ดังได้อีก
ขอดังอีก
ดังกว่านี้เหรอ
เดี๋ยวขอดังสักหน่อยยิงแป๊บยิงแป๊บเดี๋ยวพี่จะตอกแป๊บเข้าไปสู่ใจกลางมันแป้นแป้นเลยเดี๋ยวดูสตาร์ทเลยเจ้านายจ้า นี่จูนสดดู
โอ้โหแบบนี้เลย แบบนี้เลย
เริ่มดังยัง
เริ่มดังแล้วเริ่มดังแล้ว
ถ้าแตกอันตรสินจ่ายเข็มละ500 บาททันที
ดังแล้ว ดังแล้วดังปอกเลย นี่
เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย
เร้าใจไหม
เฮ้ยใช่ใช่
ยังไม่พอใจบังยังไม่พอใจบัง
นี่มึงทุบตั้งแต่ตรงนู้นตรงหัวจะโผล่เข้าบ้านนะ
ยังไม่พอใจบัง เริ่มดังเริ่มดัง โอ้โห เป็นไงเป็นไง ไง โอ้โหไม่น่าเชื่อรถนี่พร้อมโดด
โอ้โหขวา ขวานี่โอ้โหขวาไม่พอใจบ้างอีก
เป็นไง อ่ะตัดเครื่อง มันตัด มันรถมันขึ้นช้าจังวะ ได้แม่งแรงว่ะมันแรงขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
คนโล่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยควันอะไรวะ
เฮ้ยควันอะไรวะ
เฮ้ยควันอะไรวะ
ควันอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยควันไหม้แล้วเฮ้ย
เฮ้ยแม่งแรงเกินว่ะควันอะไรวะ
ควันไหม้สัตว์น้ำมันเฟืองท้ายมีปะเนี่ย
มันไม่มีน้ำมันเฟืองท้ายเลย
โอ้ชิบหายทีไม่พัง
พอใจหรือยังวัยรุ่น
ไอ้อันนี้ก็ถือว่าโล่งแล้วนะลูกเดิมไม่มีตังค์แต่อยากมีสิทธิ์มีเสียง โอ้ยแค่นี้สาวก็มองแล้ว
แต่งสไตล์ปากีงบประหยัดโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
ดังแล้วนะเนี่ยตัว
ดังเลย อันเดิมแทบจะไม่เสียงเลย
ทำไมมันมีกลิ่นน้ำมันเฟืองวะ
ล็อกเหรอ
สายพาน ว่าสายพานล็อกเมื่อกี้
เสียงอะไรอะตัวควันขึ้นแล้ว ควันขึ้นแล้ว
ชิบหายแล้วนายจ้า
ชิบหายหมดแล้ว
หายแล้ว
สายพานหลังปิด
โอเคพังแล้วจอดได้ ควันขึ้นแล้วตัว ควันขึ้นแล้ว
ควันเต็มเลยไฟไหม้อะสิ
คันหลังล็อกแล้วมั้งเมื่อกี้
ชามล็อกชามล็อกชัวร์เลย
แย่ชามล็อกแย่
แต่ไม่ใช่ปัญหา อันนั้นไม่ใช่ปัญหาของบังนี่มันร้านซ่อมท่อไอเสียไม่เกี่ยวกับร้านช่วงล่าง
เกี่ยวกับชาม
วันนี้บังทำให้ดูแล้วการทะลวงไส้ในราคา100 รูปีภาพที่ออกมาก็จะประมาณนี้อันนี้ก็คือเทคนิคการแต่งซิ่งปากีสถาน
บังแต่ชามล็อกแล้วบัง
ก็เป็นแรงจัดไงและนี่ก็คือปากีสถานบอกมาว่าให้มาบอกคนไทยด้วยว่าการแต่งรถของบ้านเขาเป็นอย่างไรเดี๋ยว EP หน้าเราจะหาการแต่งรถสไตล์ปากีสถานอะไรมาให้ทุกคนในประเทศไทยด้วยอีกก็คอมเมนต์ไว้
ขอประหยัด
กดไลค์ไว้ประหยัดสุดๆนี่100 รูปีเนี่ยทะลวงเนี่ย10 วินาทีเท่านั้นตุ๊บแล้วเสร็จเลยดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลย
เปี้ยงเปี้ยงเลย
นี่ดังอย่างนี้เลย
โอเค
ถ้าใครสนใจก็เอามาให้ทำได้เคาะ3ทีเท่านั้น
ใช่
รถดังกลับบ้านแน่นอนเจอกันใหม่ EP หน้าลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ บังปากี
บังพังแล้ว
พังเลย